โอ้ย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 
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาหลุนปลาอยู่คีรีมา Sukhothai พี่น้องเขามาอีกคลองไม้พี่น้องแบบโอ้ยปลานะครับ
ปลาบนดิ
บานปวดดีขนาดพี่น้อง พูดละจุบจับจุบจับอยู่ <laughs> จะในจังหวัดเป็นยังไงเนาะ
โอ้ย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 
โอ้ โอ้มันอยู่ทางผีได้บาน
โอ้โห ฮะ
แนวตัก เออพี่น้องเอ้ย โดดไปตัวหนึ่งมาหัน โอ้ โอ้ย
เอา
ดงตะป่าตะเพียนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวว่างก่อนพูดเลยพี่น้อง
วางไว้ก่อนเลย
โอ้ยปากกระแยงปากมือพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องเอาแล้วปลาขยงปล่อยไป
เดี๋ยวก่อน
ตัวมันประตูไง
เขย่าก่อนพี่น้อง เขย่าเอารถบริยางครับ ผ่านไปตัวหนึ่งพี่น้องมาหัน เดี๋ยวมือสาดเลยพี่น้อง
ว่าปล่อยไปล้นอ่ะ ตัวมันเหล็กโพด โอ้เร็วๆดิ้นดิ้น
โอ้พี่น้องนะ เกือบโลครับผม มีปลาปาก นี่ครับผมนี่ ตัวงามครับแล้วก็ปลานี่ปลา สอย
โอ้ ปลาสอยปะนะ
โอ้ยขุมอยู่พี่น้องเลยคุณนะ มานะพี่น้องมานะบาทแรก
ถุงไม้มันยาวไป ไม้เสียบอ่ะ
โอ้ยปวดมือพี่น้องปลากระแยงปากเปิดบ้วนอีกป่ะ
ค่อยๆใจเย็นไม่ต้องเฝ้า
บ้วนครับพี่น้อง โดดอีกแล้ว
โอ้มาแล้วปลาสอย
มาอีกแล้วพี่น้อง
ปลาสอยไหม
ไป
ไปซกบ่
ปลาน้อยหน่อยสิบ่
จ้า
เดี๋ยวผมก็พี่น้อง ปลาในบ่ ว่ามันปลา ปลากระสูบ ปลากระสูบพี่น้องปลาใส่กันมีครับ โอ้ยปวดมือพี่น้องปลากระแยง พี่ที่เราบอก เอาน้ำมักมาใส่ครับพี่น้องน้ำปักมักปลาเส้ง <laughs> มาใส่บริพกมาครับ
เป็นแบบไหน
แต่ได้ก็ฝากไว้พี่น้องนะครับเด้อไผสนอกสนใจยอดำพิเศษย่อขาพิเศษแล้วก็เป็นกระโปรงย่อๆก็สอบถามเขามาได้ครับพี่น้อง ครับจะส่งให้หอดหมองครับอาจจะซ่าได้พี่น้องทำใจได้พี่น้องช่วงนี้ ครับหรือจะเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับพี่น้องก็สอบถามเขามาได้ครับ สนอกสนใจก็ทักไลน์ทักยังมาสอบถามครับพี่น้องก็จะส่งได้ให้กันครับผม ตื่นแล้วบ่เนาะบานปลา
บ่ตื่นดอกมันก็มา
เดี๋ยวก็มาพี่น้องเลย ปลาไม่เคยพอย่อนะครับ คุณ
ตัวจบจับจบจับมา
โอ้จุบจับจุบจับพี่น้องเลย มีของไงมาโดดบ่เนาะ โดดแล้ว โดดแล้ว นี่บ่เขาขาเนี่ยปลาเนี่ยว่าหัน
ปลากี่เดือด
ปลากี่เดือนนี่บ่
ไม่ปักติดไม่ปัก วางดนๆแน่ก็ได้ดอก
แห้งยืนแห้งจมลงไปนะพี่น้องเป็นดินทรายนะครับผม
เดี๋ยว
โอ้งามอ่ะงามอ่ะงามอ่ะ มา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 
เอามาอีก
ปลากี่เดือนพี่น้องเลย
ติดติด
ว่างไปโดนๆก็พี่น้อง ดักปลาครับ ตื่นย่อบนนี่
จาก สองเทือเงียบเลย
สองเทือคุ้มเลยครับน้อง
จุกจักจุกจักอยู่นี่ไหม
ลงไปยืนเพิ่มเลยแสน้ำเลย
มันลึกปะล่ะ
บ่น้ำบ่ลึก
มันลึกก็ลงไปก็ได้ตัวแล้วแต่ เพราะมันอยู่ปลายปลายปลา
ตื่นย่อ
มันตื่นได้ไงเที่ยแรกกับครึ่งคอน <laughs> เต็มตูดเยอะเอง
นะยังมีของใหญ่อยู่
นั่น
ไปหักมองมันออกไป
กิ่งไม้
เอ้ยงาใหม่พี่น้องเอ้ย
ดึงนะค่อยๆดึงเออ ปลากีเดิดก็ตัวโตเลยนะ
ปลากีเดือดกับตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวปลากีห้าครับปลากีเดือด ปลากีเดือดปลา กระดามเฮานี่แหละครับ นี่งาใหม่งานึงนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะลงไป
แล้วเหวี่ยงยอได้ไหม
วางทำไปเลย
เหวี่ยงยากดิพ่อเหวี่ยงยอยาก เหวี่ยงไม่ยากหรอกพ่อต้องม้วน
นี่พี่น้องนี่
ดึง ตูดขึ้นมา
ปลากีเดือดครับตัวใหญ่เยอะ
นู่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเยอะ
เข้าป่าผักตบไปแล้ว <laughs>
ถอยแล้วพี่น้องเลย
ตื่นยอเข้าป่าผักตบไปแล้ว
คอยว่างไปพี่น้องดักไปครับยกเร็วบ่ได้ละปานนี้ ตื่นละปลาตื่นแล้ว ยังขึ้นบุยในยอด โอ้ยงามไปกัน
เขาไม่ม้วนตูดขึ้นมาม้วนขึ้นมาแล้วก็ดัน นึกว่ามันยอมันไม่จมมันค้างกิ่งไม้ พ่อจะทำอะไร หากิ่งไม้กิ่งนั้นสิ
กดออกแล้ว
อืม
ปลาปากเลยพี่น้อง โอ้
กิ่งไม้เนี่ย
หลายแต่ว่าปลาปากคล้องอยู่นะ ติดอีกตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ เอา
โอ้ยกิ่งนั้นดิ
มงจริงใหม่อยู่ข้างในพี่น้องเลย
<laughs> กิ่งนี่ดิ
เอาไม่สิละ
ป้าจ๋าหักต้นนี้ออก
ฮะ
หักต้นนี้ออก
มาหมองใหม่ๆนี่ทัดมาอีกใกล้ๆกันพี่น้อง
ขยับมาหน่อยหนึ่ง นั่นโดดออกเยอะ
เอา โดดไปแล้ว โอ้ โดดไปพี่น้องมาหันปลาปากนะ กล่องเขียนมาพูดนี่
บ่เห็นมูลอันนี้หันมานี่
ทั้งผลจะเอาเดี๋ยว ยังลงไปเอาพี่น้อง
วิ่งออกไปแล้ว
ไปข้างในไปมาหันนะ โอ้เป็นสายเลยนะ
โอ้ยตกใจเบิด นก
แลนปืดออกไปเลย อีเดือด
เฮีย
เนี่ยขาย่อ
โมเมน ที่ยังดังแอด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  ต้นไม้ มันยืนดีถนัดมันนะ
ยืนบนสนามแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลายังบ่วนบุยหู
เฮ้ย
ในยอน่ะ
ฮะ
น่ะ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 
โอ้ยปลาคอพี่น้องเลยสิ เห็นบ่เนาะ วางทับบ่
จัก
ให้ขึ้นยามยามเลยเว้ย โอ้ไทยยังขึ้นครับ นี่
โดนแล้ว
นี่นี่
โอ้ปลาสอยไหม
โอ้
มีแต่ตัวงามๆ
นี่ตัวงามพี่น้อง โอ้3-4 ตัวครับปลาสวย
ตัวงามอยู่นี่น่ะ เอาค่อยๆ ไหลลงไปเรื่อยแล้ว
มันติดงานใหม่ฟังหมดนะพี่น้อง
กล้องมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ กล้องมันมองไม่ค่อยเห็นง่ายไหมอันนี้
รุ่นนี้พี่น้อง
ตัวงามงามไหม
ตัวง่ายอยู่ครับปลาสอยพี่น้อง โอ้ตะเพียนหน่อย
ทงอยู่นุ่นไหมทง
เดี๋ยวยัง ขามไปว่างไว้พี่น้องเดี๋ยวเอาไปใส่ ปลามันอยู่ข้างในพี่น้องอยู่ข้างใน
ต้นไม้ยาลาบ
ตัวไม่ได้ลาบครับหกครับพี่น้อง
บ่วนจุจ๊ะจุจ๊ะ
อยู่ข้างในทั้งผล เฮ็ดจังได๋เอามันบ่ได้แล้วมันเคยอยู่ข้างในครับ
<laughs>
ต้องถ่าดักเอาจังซี่ครับมันแล่นออกมาข้างนอกจังซี่ ออกไปผมก็เป็นเต็มหมดแล้วพี่น้องเว้ย
น้ำมันยังเหลือเยอะป่ะมันข้างใน น้ำมันเหลือเยอะป่ะมันข้างใน
มันเป็นแอ่งอะมันขาดขอดพวกนี้นะ
บ่ะ
มันคล้ายๆมันแบบเป็นพักเป็นพักเป็นพักไปพี่น้อง
อืม
น้ำมันขาดช่วงละ
อืมโดดแล้ว
มาอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
อืมปลาสอยไหม เก็บเอาดิล่ะปลาน้อย
ตัวง่ายพี่น้องปลาซอย
ๆข้ามาปลาไปเทกันไป
เดี๋ยวปลาไปเทกันพี่น้องเลย เดี๋ยวผมสิลงมาลงสิ ตัดสิลงไปเอาตัวนั้นขึ้นสิตัดตัวนี้ง่ายกว่า
อ๋อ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 
เอางาใหม่ออกแล้วพี่น้อง ปลาสอยปลาสอย โอ้ยตัวงามอยู่พี่น้องปลาสอยนะ ปลาขี้เดือด ปลากระดาม ปลาเกาะหลังแล้วพี่น้องเลย ง่ายกลับมาหมองเก่าพี่น้อง มองนั้นก็ตัดใหม่ตัดยังออกแล้วครับมองนั้น ที่ไม่หันแล้วครับอัน
แถวนี้ยืนไม่สะดวกหรอพ่อ
ยืนมองนี้
เออ
เดี๋ยวบ้างไป ยังค่อย
โอ้ เหนื่อย
ซ้อมผ้าพี่น้องตัดใหม่
เหนื่อย
เมื่อมันมือน่ะนะมันตมมัน
มันไหล
เอาเหยียบมันยังจมลงจมลงอะพี่น้อง เดี๋ยวดักไปเรื่อยๆครับถ้ามี ปลาแง่ออกมาอีก ถ้ามันออกมาคือเสียแรก
<laughs>
ปลาคอว่านี่พ่อพี่น้อง มีแน่ๆละข้องเนี่ย
มีแต่ว่าเรายังไม่ทันได้เจอ
เพราะมันงับปุบปับปุบปับอยู่ข้างในนะฮะ ทำมือทางมีทางลงเสมอ ก็มาบ่วนอยู่ไก่แฮ โอ้ บางเปล่า
นั่นน่ะ มันบ่อนอยู่ในนี่แหมปลาผัดตบไหมจุกตักจุกตัก
เริ่มตื่นแล้วพี่น้องตื่นย่อแล้ว นั่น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 
ทั้งสอยทั้งกี่เดิน
มันซ่อนปลาสอยพี่น้องเอ้ยเห็นปลาสอยแล้วมื้อนี้ฮะ หลังจากที่ไม่ได้เห็นหลายมือ
มาโดนเลยแหละ
โดนแล้วพี่น้องเกือบเป็นน้ำมันบ่ไหลคว้างมันไปแอวหมดแล้วฮะ
เอา
หลายเติบไปถือว่าหลายพี่น้องคว้างนี่ปลาสอย เนี่ย
ตรงงาม
อันนี้ปลาสอยอันนี้ปลากีเดือดพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ซ้ำกัน <laughs> ใหญ่กว่าจะสอย
ตัวมันใหญ่นึงพี่น้อง แต่ปลาสลิดยังพอนี่พอครับ ต้องค่อยๆดักไปพี่น้องเอ้ย
ก็ไม่หันปากมันมาทางนี้
ค่อยๆว่างไปเอานะครับ ยกเร็วมันกับบ่ติดอ่ะพี่น้องมันบ่ตื่นย่อแล้วครับนี่ ค่อยๆว่างค่อยๆนี่ไปเรื่อยครับใจเย็น ดักเอาไปเรื่อยครับ ปลาปากคือสิบ่ลงออกมาล่ะปลาปาก
คงไม่มาหรอกมั้งมันอยู่ในป่า
ตรงนี้เศร้าๆนะ ตรงนี้เศร้าๆมองนี้ก็ดีพี่น้องมันบ่ฮ้อนนะครับมองนี้
อืม มันมีลม ลมยูคาลิปตัส
มันก็ไปเรื่อยหาหมองยกไปเรื่อยพี่น้องบางทีก็วัดดวงเอาบางทีลงมากก็ บ่ได้ก็มีคือกันพี่น้อง ครับเห็นปลาบวนๆทางลงมากก็บ่ได้ก็มีคือกันครับกับเสียแห้งถิ่มไปซื่อบางหม่องก็คือจังซี่เขาก็ มาดึงใหม่ดึงหยังขึ้นจังซี่ครับก็คุ้มอยู่ครับหม่องนี้ แต่ส่วนมากครับส่วนมากก็สิได้คลิปได้หยังได้ปลาพี่น้องหน่อย หน่อยนักหน่อยหนาครับสิบ่ได้ หม่องใหม่ๆจังซั่นนะครับเพอปลาบ่เคยพอย่อนะ พูดล่ะเอ
ปลากีเดิด
ดูมา ตามย่อตึงเลยนะ
นี่ดิ ปลาสลิด
ปลาสลิด
ตัวเขียวๆ
ตัวบางใหญ่ปานใด จำปลากีเดือด เอาไป ตากแดดพี่น้อง เก็บกินเก็บยังไปเลยฮะ
ขึ้นลงไปเลย
มันเหมือน
ไม่ขยับมายืนหาหมองยืนเรียบๆทางนี้อย่างเงี้ยนะ
นี่เด้
อืม
โอ้ย มาพี่น้อง ปลานี่หลายครับพี่น้องนี่ นี่นะ
อืม
ปลา ยีสกหน่อยบ่
ยักอย่าไป
หรือปลากระสูเดี๋ยวค่อยเบิ่งพี่น้อง
อย่าไปเดา
เบิ่งสรุปผลปลาไปหัวปลายังเนี่ยบอกพี่น้องนี่
เพราะเราไม่รู้ว่าปลาอะไร <laughs> อย่าไปเดา
เดี๋ยวมาถามมันย่องๆได้บ่ฮู้ชื่อปลาอีกบาด บ่ฮู้อีหลีพี่น้อง
ก็มันโมหูเนาะ
บ่ฮู้อีหลีครับ เดี๋ยวเอิ้นถ้าผิดถ้าถูกอีกเดี๋ยว ไปหูยังค่อยบอกกันครับเดี๋ยวเบื้องต้นสรุปผลปลามันเป็นปลาอีหยังนะพี่น้อง
ไม่ดอกปลามันคล้ายๆคล้ายๆกันเลยไม่รู้
เดี๋ยวเรามองกันเอิ้นบ่คือกันอีกบาดนี่
อืม ก็เหมือนปลาอะไร
ก็ล้างจังซี่แหละพี่น้อง
มาแมนปลาอันอะไรนะปลาเทโพ
แกมซ้ำ
ปลาบึกอะไรต่างๆมันก็เหมือนกันเนี่ยมันล่ะ บางทีก็เถียงกันดีแหละ นั่น
โอ
นี่โอ้้ย
ย
ต้องโอ้ <laughs> ปลาสอยไหม
เอ้าลงมาในฝูงนี่พี่น้องเอ้ยปลาซอยนะ
เพิ่งเห็นเป็นฝูงนี่แหละ
ถือไปง่ายงับบ่พุ่นนี่
จักสังกามาเป็นฝูงไหม เกือบซิปแล้วมั้งเนี่ย
เกือบสิ8ตัวพี่น้อง
นะ เว้ยมีแต่ตัวงาม
นี่รุ่นนี้พี่น้องนี่
ๆมาได้ไงไม่รู้เป็นฝูงเลย
เอา
โอ้บวนอีกแล้ว
บวนอีกเอา มา ตัวตลอดจากการโยกนี่บ่ นอนคูรูคูรูอยู่กลางย่อบ่
บวนมันไม่ได้บวนใหญ่
ปลากีเดือดไอ้
ที่เด็ดเหมาะ
หม้อ ปลากระย่างพี่น้อง โอ้ย จับไปดีก่อนบาทแรกก็ถือปักมือละ ปลากระย่าง
<laughs> ติด มันติดอันนั้นไหมเสาพอนะ
บ้วนก็ยกแล้วพี่น้อง จังสี่ยกได้เบิดมือพี่น้องเอ้ย โอ้ผลงานมาเลยพี่น้อง อึ๊บ ปากกระแยงปากกระแยง อึ๊บ รุ่นนี้พี่น้องป้าปาก <laughs> หลงมาอยู่ตรงไหนคลองนี่พวกนี้ ตัวงามอยู่ครับกำลังปิ่งแซ่บแล้วครับมีปลาอีก
ระวังปลาขยง
เดี๋ยวบ่ ปลา นี่พี่น้อง นี่
อืม
เอิ้นปลายังพี่น้องนี่ ไปหูบอกกันเลยพี่น้องนี่ครับ ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณพี่ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณหลายๆครับ
ข้างหลังมันทองนะแต่มันตัวมันไม่เป็นกับลูกมันไม่เป็น
ครับตากแดดพี่น้อง ก็เยอะเหมือนกันนะ10 กว่าตัว
ได้หลายอยู่ด้วยล่ะ
หลายตัวอยู่
เอาไปไหนกันเงียบกิ๊บอะ